นี่มันปลานี่โอ้ปลาเข้านี่เนาะโอ้โอ้โอ้พี่น้องเอ้ยคั่วให้พร้อมเรียบร้อยเลยคักขนาดพี่น้องเอ้ย
ได้เพียง
เต้าน้อยก็มีพี่น้องเอี่ยนเต้าปลาปลาตองนี่โอ้คักขนาดพี่น้องปลาตองครับอันนี้ขูดให้เรียบร้อยเลยเอามือเฮ็ดกินโลดว่าซั่นเออเนาะบ่ต้องเสียเวลาเฮ็ดเองแม่ค้าจัดการให้หมดดีแต่บ่ไปเฮ็ดให้กินพร้อมพี่น้องเอ้ยเออคู่มื้อนี่เป็นอันนั้นเด้อืมโอ้เป็นปลาหยังอันนี้ฮึนี่ปลาซิวบ่นี่ปลาขาวเนาะโอ้อ๋อซื้อมาเป็นกะละมังเลยเอาไปเฮ็ดหยังกินอันนี้บ่แม่นเฒ่าปลากะละมังหนึ่งนี่เอาไปเฮ็ดหยังได้กิน
ขายเอาขาย
โอ้ไปขายเนาะ
ปลากะละมังละปลา ขีดหนึ่ง
<laughs> ซื้อเมื่อเป็นกะละมังเลยโยเนาะ
เช้าเพิ่นไปเฮิรนอยู่บ่ได้เพิ่นมาเลือก
อืม
บ่จักแนวเฮ็ด
เออปลายังเป็นๆอยู่เลยพี่น้องปลาดุกตัวนี้ปลาดุกปลาดุกนะครับแล้วก็ปลาก็กองเอเล่อยู่นะปลาเยอะมากเลยนะครับปลานงปลาในปลาอะไรเนาะไหนพี่สาวสบายดีปลานิลนี่ปลานิลพี่น้องร้านขายปลานิลน่ะนี่เออเนาะอันนี้เป็นร้านปลาแบบรวมๆหลายๆอย่างปลาในปลาหยังนี่เนาะพี่น้องเนาะปลาข้อก็มีปลานิลก็มีโอ้ปลาเอี้ยนแล้วที่ไปแล้วนี่อ๋อคือมาตัวใหญ่แท้ซื้อไปเฮ็ดต้มกินมันแซ่บพี่น้องเนาะ <laughs> เอออืมอ่าปูใหญ่ครับอันนี้ปลาไหลครับปลาไหลหรือเอี้ยนนะนะพี่น้องเนาะตัวใหญ่ตลาดทางท้ายๆนี่ก็มีปลาปลาบูบ่ถนัดปานใดดอกครับปลามันก้างหลายกินบ่ค่อยเป็นปานใดนะครับโอ้ส้มส้มหมูบ่นี่
ส้มหมูส้มปลา
ส้มหมูนะครับ
ส้มหมูส้มปลาตอง
ส้มปลาตองห่อใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ราคาเท่าไหร่ห่อหนึ่งฮะ
สามห่อสิบพันกีบ
สามห่อสิบพันกีบครับพี่น้องครับบ่แพงเลยครับเนี่ยยังพอซื้อกินอยู่นะครับ
ส้มผักเสี้ยนส้มผักกะหล่ำส้มผักกาด
อันนี้ส้มผักโอ้ยส้มผักเสี้ยน พี่น้องเอ้ยส้มปากเด้เนาะ
สามห่อสิบคือกัน
สามห่อสิบคือกันครับส้มผักเสี้ยนส้มผักกาดเนาะตลาดหลักสามครับพี่น้องครับเออหาเลาะอยู่เนี่ยอยู่แนวกินโอ้พี่น้องเกือบลืมเกือบบ่เห็น กระปูนะครับนี่นะ เออ ปูนาครับ ปูนา
ไข่ไข่เป็ดแน่นี่
เออ ปูนาอ๋อไข่ไข่เป็ดบ่ อันนี้มันไข่เป็ดครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ ของแท้เลยนี่ ไข่เป็ดเนาะเก้าห้าพันเนาะพี่น้องเนาะ ถุงละเก้าห้าพันเออ รายการครับพี่น้องบรรยากาศตลาดหลักสามนะครับ ซึ่งยามเช้าๆแบบนี้นะครับใครแวะมาก็จะมีความสุขในการเดินเลาะตลาดนะซีนแห้งนะ เออคันบ่แห้งเอามาคืนเพิ่นว่าเออ บักกอกก็มี ไปหนีไกลๆก่อนบักกอกเห็นบักกอกบ่ได้ดอก หนังเค็มครับ อันนี้แช่น้ำเรียบร้อย เอาเมื่อนี่อมเล่นได้สบายเลยเนาะ หนังเค็ม ยามเช้าครับพี่น้องครับโอ้ อันนี้เป็นหยังนี่
สารโลนึงเจ็ดสิบ
สารเนาะนี่เนาะสารบ่นี่
สาร
อันนี้สารครับพี่น้อง
บ่รู้มานี่ค่ะ
สารสารครับ อันนั้นดิอันนั้นใหญ่ๆอะ
อันนี้บุญนะเนี่ย
บุญโอ้
แม่นแล้ว มัด
อันใหญ่ๆบุญอันน้อยๆนี่สาร อืมพี่น้อง นี่คือบรรยากาศนะครับ ยามเช้า นะครับ ตลาดหลักสามครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าตลาดหลักสาม โอ้ เป็นหมากยังครับอันนี้ ฮะ หมักถั่ว โอ้
มะมุยอินเดีย
หมักถั่วอินเดียวะ
มะมุย
มามุยอินเดียเนี่ยโอ้ หมักถั่วก็ได้คือกันมันบ่โอ้ เอาไปให้ยังไงกินครับนี่
ไปกินเลยต้มสุกแล้ว
สุกแล้ว แกะกินเลย โอ้
เคยกินบ่นี่
อืมเพิ่นว่าเอาไปกินได้เลย
ซีมแม่ซีม
ซิมแม่ซิมแม่ว่าซั่น <laughs> เอออ้ายเราซื้อมามุยอินเดียไปกินนะครับ หรือว่าบักถั่วที่เพิ่นฮ้องนี่แหละ อืมสุกเรียบร้อยต้มให้เรียบร้อยนะครับเอาเมื่อพร้อมกินเลย ขอบคุณหลายๆครับอ้าย เอาละครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศตลาดหลักสามนะครับยามเช้า อันนี้ก็เป็นปลาส้มเนาะพี่น้องเนาะปลาส้ม ตลาดหลักสามครับ มันจะปลางามๆนะพี่น้องเป็นเห็ด เนี่ยสวยขนาดนี้ เป็นตะกินหน้าเป็นเป็นตะแซ่บนะพี่น้อง มันซื้อปลานี่ก็แบบตอนนี้ใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปทอดเนาะ บอกซื่อๆน้ำลายก็แตกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวเตือนก็ได้ แค่เว้าซื่อๆได้ว่าจะเอาไปทอดนี่น้ำลายไหลออกมา <laughs> โอ้ยเนาะเป็นแต่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะตอนใหญ่ๆเนาะ นี่ปลาส้มครับพี่น้องทางใต้ก็มีคือกันครับปลาส้มคือกัน เออทางใต้ก็ได้ จ้ามนี่ก็ขายดีคือเก่าครับ เออบ่ได้พบพ้อกันแต่หึงแต่โดน กลับมายามใดก็ขายดีคือเก่าเออจ้ามเพิ่น บ่ว่าแวะถ่ายบ่ได้ดอก จ้ามเอ็นครับพี่น้อง ขายดีครับขายดีย่างนำบ่ทันเลยเนาะจ้ามเอ็นเนาะนี่เนาะบัดทีนี้ในในไม้หนึ่งนี่มันมีอิหยังแหน่นี่ที่อยู่ในข้างในมันนี่
อันนี้หัวใจไส้ยาข้าง
โอ
อันนั้นละไต
้ หัวใจไส้นำเนาะผสมใส่กันจั่งซี้เนาะแล้วยำกินเข้าไปนำกันเนาะแซ่บๆเลยปีกเป็ดบ่นี่
แม่นละ
ปีกเป็ดนะครับไตอันนี้ครับพี่น้องข้างหลังครับอันนี้บริเวณด้านหลังตลาดหลักสาม
กาไปกินแล้วมัน
นะ
ไม้ค่ะ
มีร้านขายหนังเค็ม
เลยเจ้าบักเล่นเด้อเออ
โอ้ต้องเอาไปกินกับแจ่วบักเลนว่าซั่นนะเออหนังเค็มต้องเอาไปกินกับแจ่วบักเลนเด้อว่าซั่นมันสิแซ่บเด้อว่า
ตาย
นี่เป็นเครื่องในไก่เนาะพี่น้องเนาะเครื่องในไก่ผักข้างหลังสิเป็นผักครับเป็นผักเป็นข้าวต้มขนมเนาะอืมเห็ดอันนี้เห็ด
ยาง
โอ้ซื้อเมื่อหลายขนาดจนเซเลยแสดงว่าคนหลายครับอยู่เฮือนคนหลายอันนี้คือบรรยากาศรวมๆครับพี่น้องครับบริเวณด้านหลังตลาดหลักสามเนาะพี่น้องเนาะยามมื้อเช้าเนาะช่วงนี้ยังถือว่าคนบ่หลายนะครับจากที่บ่าวเต๋อเคยได้มาถ่ายคลิปวิดีโอตลาดหลักสามให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับถือว่ามื้อนี้คนบ่หลายแล้วก็ยังบ่ค่อยคึกคักปานใดเนาะคงสิต้องรอเบิ่งอีกสักระยะหนึ่งนะครับสำหรับทางฝั่งสปป.ลาวเนาะครับเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นข้าวต้มพี่น้องเอ้ยข้าวต้มแซ่บๆทางฝั่งสปป.ลาวนี่เพิ่นยังมีประเพณีเนาะเฮ็ดข้าวต้มขนมจังซี้นะพี่น้องนะครับอืมเอ้าบ่าวเต๋อพาพี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้ล่ะกินดีกินแซ่บอยู่แซ่บกินนัวสุขสำบายดีสุผู้สุคนนะครับเด้อสวัสดีครับแม่ค้าขายจั่งใดกับบักถั่วนี่นะบ่ขายจั่งใดบักถั่วนี่
ทั่วสามมัดห้าพัน
สามมัดห้าพันบ่เอาเอาให้ได้จักสามมัดเนี่ยพี่น้องลองซื้อไปชิมเบิ่งพี่น้องเอ้ยบักถั่วสามมัดห้าพัน
ทั่วสามมัดห้าพันก็มาแซะได้เลยได้ไม่ช่วยเลย
ความมาแซ่บอีกพี่น้องเอ้ยเออสิพอบ่ทั้งสามมัด
สิบพันเลยเนี่ย
เออเอาสิบพันไปพี่น้องมันหลักการการขายของแม่ค้านะครับมันแซ่บได้เพิ่นว่าเออคันมันแซ่บแล้วมันสิตาสวดเอาอีกบัดนี้เออ
แท้แซ่บแท้เอาให้เราซีมเลยค่ะแซ่บ
เป็นสิบพัน นั่นเห็นบ่เห็นบ่
ตัวค่ะเด้อว่าความจริงเด้อแซ่บอันนี้มันหวานมันมันอัน
สุดท้ายละกลายเป็นสิบพันพี่น้องเอ้ย เนาะ แม่ค้ากันใจดีแท้ๆนะครับ แถมบักหอยหน่วยหนึ่งเด้อ
แล้วแต่เรื่องบ่มีขายเลยมันทั่ว
บ่มีขายเนาะบ่บ่บ่ซิมดอก
เชื่อแล้วว่าแซ่บ
เสื้อเสื้อเสื้อท่านบ่เสื้อบ่กลับมาซื้อดอก
เสื้อพิสูจน์จะให้เรากินเลยจ้ะ
ครับพี่น้องครับ ก็เจอกันได้แนวอยู่แนวกิน กับเมื่อฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะได้สมหมู ปลาส้มนะครับผักเสี้ยน นะเสียไปเฮ็ดกินมื้อนี้นะครับเดี๋ยวไปหากินอยู่เฮือนหมู่นี่ละ นะครับบรรยากาศตลาดยามมื้อเช้านะครับ ที่ ตลาดหลักสามครับพี่น้องเอ้ยนะ ก็สิเป็นเว่อร์ๆว่าๆจังหน่อยนะครับ รูปก็ได้ <laughs> เออ นะไปเดี๋ยวไปหากินข้าวกันครับพี่น้อง